สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลินมาแชร์วิธีทำกระทงจากใบเตยลายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะทำเป็นกลีบลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนปลายใบเตยที่เหลือเดี๋ยวเราจะเอามาห่อต้นกล้วยค่ะ เราจะตัดก้านด้านล่างออกก่อน แล้วก็วัดขึ้นมา สิบสอง เซนค่ะ แบบนี้นะคะ ใบเตยหนึ่งอันเราจะตัดทำกลีบได้ประมาณสองกลีบนะคะ แต่ถ้าใบเตยไข่ใบใหญ่แล้วก็ใบยาวกว่านี้ก็จะได้ถึงสามกลีบค่ะ ส่วนตรงปลายใบนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ห่อต้นกล้วยค่ะ วิธีทำกลีบนะคะ อันนี้จะเป็นใบเตยที่อยู่ตรงโคน ตรงนี้มันจะแข็งหน่อยนะคะ ให้เราบีบ บีบก้านตรงนี้นิดนึง เสร็จแล้วเราหันด้านนี้นะคะ หันด้านที่เป็นก้านใบเตยเข้าหาตัวนะคะ เสร็จแล้วพับเข้ามา แล้วก็พับเข้ามา ลักษณะจะเป็นกรวยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ อีกอันนึงค่ะ ทำเหมือนกันเลย หันออกไปแบบนี้นะคะ พับม้วนเข้ามาให้เป็นกรวยค่ะ เสร็จแล้วเย็บด้านล่าง จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ วิธีทำนะคะ แม่ลินจะใช้ฐานเป็นต้นกล้วย ให้เราตัดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบหก เซนค่ะ แล้วก็ตัดความสูงขึ้นมา ห้า เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากวิธีห่อต้นกล้วยก่อนนะคะ เราจะใช้ปลายใบที่เหลือนะคะ เราจะวัดขึ้นมาประมาณ สิบสอง เซนนะคะ แล้วก็ตัดส่วนปลายออก วิธีห่อนะคะ ด้านล่างให้ชิดขอบกับต้นกล้วยค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ห่อขึ้นไปแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะติดกลีบนะคะ กลีบเราจะติดลงไปด้านข้างค่ะ เวลาติดนะคะ ให้เว้นลงมาจากขอบประมาณเซนหนึ่งค่ะ หรือว่าหนึ่งข้อนิ้วแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วด้านล่างนะคะ เราก็ค่อยๆตัดไปค่ะ ตัดออกให้เสมอกับขอบของต้นกล้วยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนะคะ สำหรับชั้นที่หนึ่งเราติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะติดชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองนะคะ เราก็จะติดลงไปแบบนี้ค่ะ ให้ติดสับวางกับชั้นแรกแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เล็ม เหมือนเดิมค่ะ เล็มปลายที่เลยออกมานะคะ ใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แม่ลินติดครบทั้งสองชั้นแล้วนะคะ ต่อไปตรงกลางนะคะ เราจะตกแต่งด้วยใบเตยพับดอกกุหลาบค่ะ วิธีพับนะคะ ให้เราหันด้านนี้นะคะ ออกไป หันด้านที่เป็นก้านเข้าหาตัวนะคะ พับลงมาประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ พับด้านข้างเข้ามานะคะ ด้านบนบิดไปด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วเราม้วนเข้ามาประมาณสองทบนะคะ แล้วก็บิดแล้วก็ม้วนค่ะ บิดแล้วก็ม้วนค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบ อันนี้เป็นใบเตยสดนะคะ มันก็จะแตกนิดนึงค่ะ ทีนี้ปลายใบเหลือประมาณนี้นะคะ ให้เราพลิกกลับมาด้านหลัง เสร็จแล้วเราพับทบกลับไปด้านหลังให้ชิดก้านเลยค่ะ ปลายใบที่เหลือนะคะ ม้วนไปกับก้าน เสร็จแล้วเย็บค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีติดนะคะ ให้เราหักก้านขึ้นมานิดนึงแบบนี้ค่ะ ติดตรงนี้นะคะ ติดประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราปักธูปกับเทียนลงไปตรงกลางค่ะ เทียนนะคะ เรามัดกับไม้แหลมค่ะ ด้านบนเราก็ใส่ใบเตยเพิ่มเข้าไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ